พยานบุคคลนะคะก็คือบุคคลที่จะมาเบิกความต่อศาลเพื่อเล่าข้อเท็จจริงแสดงข้อเท็จจริงให้ศาลเห็นค่ะว่าตัวเองเนี่ยได้ไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะพยานบุคคลเนี่ยอาจจะต้องแตกออกเป็นสามกรณีค่ะเป็นประจักษ์พยานคือพยานที่พบเห็นเองเช่นเตยเห็นฟิล์มทำร้ายร่างกายออก สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Modern Law Channel อีกครั้งนะคะวันนี้นะคะเตยจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังค่ะว่าพยานหลักฐานตามกฎหมายเนี่ยมีกี่ประเภทค่ะแล้วก็เราจะไปหาพยานหลักฐานเหล่านั้นได้มาจากที่ไหนบ้างค่ะแต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเช่นเคยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามและให้กำลังใจพวกเรา Modern Law Channel ด้วยนะคะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะเพื่อนๆต้องมาทำความเข้าใจคำว่าพยานหลักฐานตามกฎหมายก่อนค่ะคำว่าพยานหลักฐานนะคะหมายความว่าสิ่งต่างๆนะคะที่แสดงให้เห็นข้อเท็จจริงเพื่อให้ข้อเท็จจริงนั้นนะปรากฏขึ้นต่อศาลค่ะเมื่อเพื่อนๆเข้าใจคำว่าพยานหลักฐานแล้วนะคะแต่ก็จะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังว่าพยานหลักฐานตามกฎหมายเนี่ยที่เราพบเจอกันบ่อยๆเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะประเภทที่หนึ่งนะคะเรียกว่าพยานบุคคลค่ะอันนี้เพื่อนๆน่าจะเข้าใจได้ในความหมายในตัวของมันอยู่แล้วว่ามันคืออะไรพยานบุคคลนะคะก็คือบุคคลที่จะมาเบิกความต่อศาลเพื่อเล่าข้อเท็จจริงแสดงข้อเท็จจริงให้ศาลเห็นค่ะว่าตัวเองเนี่ยได้ไปประสบพบเจอกับเหตุการณ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะพยานบุคคลเนี่ยอาจจะต้องแตกออกเป็นสามกรณีค่ะเป็นประจักษ์พยานคือพยานที่พบเห็นเองเช่นเตยเห็นฟิล์มทำร้ายร่างกายออมแบบนี้เตยเป็นคนเห็นเหตุการณ์นั้นเองเตยจะเป็นประจักษ์พยานค่ะกรณีที่สองนะคะคือพยานบอกเล่าตามตัวอย่างเมื่อกี้เลยเตยเนี่ยเห็นฟิล์มทำร้ายร่างกายออมแต่เตยไปเล่าให้พี่ดาวฟังพี่ดาวเนี่ยได้รับข้อเท็จจริงมาจากเตยอีกทีพี่ดาวจะถือว่าเป็นพยานบอกเล่านั่นเองค่ะกรณีที่สามนะคะเรียกว่าพยานแวดล้อมคำว่าพยานแวดล้อมเนี่ยหมายถึงว่าพยานที่อาจจะรู้เห็นเหตุการณ์ก่อนหรือหลังขณะเกิดเหตุแต่ไม่ได้เห็นในขณะเกิดเหตุนะคะแต่ไอเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันสามารถอนุมานได้ว่ามีผู้กระทำความผิดเกิดขึ้นยกตัวอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะฟิล์มทำร้ายร่างกายออมเตยเป็นคนเห็นแน่นอนว่าคนที่เป็นประจักษ์พยานคือเตยแต่ในการทำร้ายร่างกายนั้นเนี่ยน้องฟิล์มเนี่ยใช้มีดแทงเข้าไปที่ตัวออมค่ะแต่ว่าพี่เอ๊ะเนี่ยซึ่งไม่ได้เห็นเหตุการณ์ขนาดนั้นนะแต่ว่าเขาอยู่บริเวณด้านนอกเขาเห็นว่าฟิล์มถือมีดที่เปื้อนเลือดมาแบบนี้เนี่ยพี่เอจะกลายเป็นพยานแวดล้อมซึ่งสามารถอนุมานได้ว่าการที่เห็นฟิล์มถือมีดไปนั้นน่าจะมาจากการที่ฟิล์มไปทำร้ายร่างกายใครสักคนมาอย่างแน่นอนค่ะแบบนี้นะคะทั้งสามกรณีที่เตยพูดไปนะคะก็จะเป็นพยานบุคคลนะคะก็คือพยานประเภทแรกนั่นแหละต่อมาพยานประเภทที่สองค่ะคือพยานเอกสารพยานเอกสารคือข้อความใดๆนะคะที่ปรากฏขึ้นบนวัตถุซึ่งสามารถใช้มาเป็นพยานได้ซึ่งพยานเอกสารเนี่ยจะต้องมีวัตถุรองรับนะคะเช่นการเขียนเอาไว้บนกระดาษแน่นอนว่ามันเป็นเอกสารพวกเรารู้กันอยู่แล้วชัดเจนหรือแม้กระทั่งการเขียนไว้บนกำแพงเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอุ้ยคุณทนายกำแพงมันก็ใหญ่อยู่นะมันยังถือว่าเป็นเอกสารไหมเพราะว่าในความเข้าใจของเราเนี่ยคำว่าเอกสารเนี่ยอาจจะหมายถึงกระดาษแบบนี้แต่ในทางกฎหมายนะคะถ้ามีวัตถุที่ปรากฏเป็นตัวหนังสือหรือข้อความแบบนี้ก็จะถือว่าเป็นพยานเอกสารเช่นเดียวกันค่ะพยานเอกสารนะคะยกตัวอย่างเช่นสัญญากู้ยืมเงินสัญญาค้ำประกันแบบนี้ชัดเจนแน่นอนเลยว่าเป็น paper เป็นเอกสารมา ประเภทต่อมานะคะ ประเภทที่สาม พยานวัตถุค่ะ พยานวัตถุนะคะ คือสิ่งที่จะต้องพิสูจน์ความจริงโดยการตรวจดูค่ะคำว่าตรวจดูหมายถึงอะไร ก็คือการที่ไม่ได้เป็นการอ่านข้อความหรือว่าพิจารณาข้อความ เพราะถ้ามีข้อความเนี่ยมันจะกลายไปเป็นประเภทที่สอง คือพยานเอกสารค่ะ พยานวัตถุยกตัวอย่างเช่น ปืนที่ใช้ในการกระทำความผิด มีดที่ใช้ในการกระทำความผิด แบบนี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าเป็นวัตถุที่จะต้องเอาไปตรวจสอบว่าได้มีการเอาไปใช้เพื่อกระทำความผิดจริงหรือไม่ แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพยานวัตถุค่ะ ต่อมานะคะ พยานประเภทที่สี่ค่ะ เรียกว่าพยานผู้เชี่ยวชาญ คำนี้เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าหมายความว่ายังไง พยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่บุคคลที่พบเจอการกระทำความผิดแน่นอนไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะคำว่าผู้เชี่ยวชาญหมายถึงว่ามีความเชี่ยวชาญในสาขาอาชีพนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่น วิศวกรหรือว่าแพทย์ค่ะบุคคลเหล่านี้จะเข้ามาในคดีได้อย่างไรนะคะ คือบุคคลเหล่านี้เนี่ยถ้ามีการสู้กันด้วยข้อเท็จจริง ยกตัวอย่างเช่น มีการก่อสร้างอาคารที่ไม่ได้มาตรฐานเกิดขึ้น ตัวโจทก์เนี่ยก็อาจจะนำพยานผู้เชี่ยวชาญซึ่งเป็นวิศวกรมาเพื่อตรวจสอบว่าโครงสร้างของอาคารนั้นเนี่ยไม่แข็งแรงหรือว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่โจทก์ฟ้องมาจริงหรือไม่ ซึ่งพยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแน่นอนว่าเขาเป็นวิศวกรเขาทำงานมานานเขาก็จะมีความเชี่ยวชาญในการตรวจตราโครงสร้างตึกอยู่แล้วนะคะ แบบนี้เนี่ยก็จะถูกเรียกเข้ามาในคดีเพื่อมีการเบิกความยืนยันไปว่าตามที่ไปตรวจมาแล้วเนี่ยพบเห็นว่าตึกนั้นเนี่ยมันมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้าง แบบนี้ก็จะเรียกว่าเป็นพยานผู้เชี่ยวชาญค่ะ ซึ่งทั้งสี่ประเภทที่เตยได้อธิบายไปนะคะ นั่นคือประเภทของพยานหลักฐานที่เราพบเจอกันในทางปฏิบัติเลยนะคะ และคำถามต่อมาแล้วเราจะไปหาพยานหลักฐานเหล่านั้นมาได้ยังไง เพราะว่าบางอย่างนะคะ คนบางคนที่เห็นเหตุการณ์เอกสารบางอย่าง หรือว่าพยานผู้เชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งพยานวัตถุเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเรา เราไม่ได้เป็นผู้ครอบครอง เราจะไปตามหาสิ่งเหล่านั้นมาในคดีเราได้อย่างไร แบบนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคำว่าการหมายเรียกพยานค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าพยานทั้งสี่ประเภทเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคล หรือว่าพยานเอกสาร พยานวัตถุ พยานผู้เชี่ยวชาญ เขาอาจจะไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรกับคดีเลย ดังนั้นเนี่ยการที่จะเรียกเขามานะคะ จะต้องมีหมายเรียกพยานจากศาลไปหาเขาเพื่อเรียกเขาให้เข้ามาในคดี ยกตัวอย่างเช่น เราอ่ะจะขอเรียกพยานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งเป็นวิศวกรหรือเป็นแพทย์ เขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับคดีเลย เราก็จะขอออกหมายเพื่อให้เขามาในวันสืบพยาน ซึ่งในหมายค่ะก็จะระบุเอาไว้ว่าจะต้องมาศาลในวันที่เท่าไหร่เลขคดีอะไรคู่ความเป็นใครแบบนี้ ก็จะเป็นวิธีการเรียกให้พยานบุคคล หรือว่าพยานผู้เชี่ยวชาญเข้ามาในคดีค่ะ เช่นเดียวกันนะคะกับพยานเอกสารและพยานวัตถุ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าพยานเอกสารหรือวัตถุเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ครอบครองเอง อาจจะไปอยู่กับบุคคลที่สาม หรือว่าอาจจะเป็นหน่วยงานราชการ หรือหน่วยงานเอกชน ยกตัวอย่างเช่น ธนาคาร เราอยากได้ statement ของธนาคารมากเลย แต่เราไม่ใช่เจ้าของบัญชี แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะไปเอามาได้นะคะ สิ่งที่เราทำได้คือก็ต้องขอออกหมายเรียกจากศาลนี่แหละค่ะ ส่งไปให้ธนาคารเพื่อให้ธนาคารส่ง statement ที่เราอยากได้มาให้เรา เพื่อใช้ในการ สืบพยานต่อไปค่ะ สรุปสั้นๆ ง่ายๆนะคะ พยานหลักฐานที่เราพบเจอกันบ่อยตามกฎหมายเนี่ยจะมีอยู่ สี่ ประเภทค่ะ ก็คือพยานบุคคล พยานเอกสาร พยานวัตถุ และพยานผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งพยานเหล่านี้ถ้าเรามีเราสามารถนำไปที่ศาลได้เลย แต่ถ้าพยานเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในความครอบครองของเรา หรือเป็นบุคคลภายนอก เป็นบุคคลที่ สาม ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคดี แบบนี้ก็สามารถขอออกหมายศาลเพื่อเรียกพยานเหล่านั้นเข้ามาในคดีได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเตยก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามและให้กำลังใจพวกเรา Modern Law Channel ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีประเด็นสงสัยหรือคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ หรือว่าทักมาที่เพจเพื่อสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ น้องแอดมินจะคอยตอบคำถามเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดว่าต้องการปรึกษากับทนายความ ก็สามารถแจ้งน้องเพื่อนัดวันเวลาปรึกษาได้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าในการปรึกษากับทนายความจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ สามารถสอบถามกับน้องแอดมินได้เลยค่ะ ท้ายนี้นะคะแต่ก็ต้องขอฝากเพจ Modern Law นะคะ Modern Law Academy Modern Law Podcast และ TikTok ของ Modern Law ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแต่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ